ค่ะสวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับคลิปการสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า วันนี้นะคะ เราจะยังอยู่ที่เรื่องหน่วยที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะคะ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมในวันนี้เนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของการ เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการเขียนโปรแกรมกันก่อนนะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือการสร้างลำดับของคำสั่ง เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ โดยทั่วไปการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องมีการออกแบบอัลกอริทึมขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วจึงนำอัลกอริทึมนั้นเนี่ย มาเปลี่ยนให้เป็นหรือว่าเขียนเป็นคำสั่ง ของคอมพิวเตอร์นะคะ โดยอัลกอริทึมเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ จากตัวอย่างอัลกอริทึมการประมวลผลสอบนะคะ เป็นตัวอย่างที่มีเงื่อนไขไม่ซับซ้อนนะคะ ถ้าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ย อัลกอริทึมนะคะก็จะซับซ้อนตามไปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับการเขียนคำสั่ง หรือว่าเขียนโปรแกรมนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะ เข้าไปเขียนโดยใช้เว็บไซต์นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเว็บไซต์สำหรับฝึกเขียน โปรแกรมอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่เรานิยมนำเอามา ฝึกให้นักเรียนได้เขียนโปรแกรมกันในเบื้องต้นนะคะ หรืออาจจะใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมสำหรับเขียนโปรแกรมนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Scratch นะคะ ที่พวกเราเคยได้เรียนกันไปเมื่อตอนที่อยู่ป สี่ นะคะ หรือว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูงนะคะ ก็ โปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นการเขียนตามอัลกอริทึมนะคะที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะคะ เราอาจจะต้องมีการออกแบบอัลกอริทึมเพื่อ ระบุขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเอาไว้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราไปเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะได้มีขั้นตอนเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ และเราก็ต้องเขียนโปรแกรมออกมา ตามแนวอัลกอริทึมที่เราวางไว้นะคะ เพื่อให้โปรแกรมนั้นสามารถทำงานได้ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะคะ ตามอัลกอริทึมนั้น ไม่สามารถทำให้โปรแกรมโปรแกรมเนี่ยทำงานได้ถูกต้องนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขอัลกอริทึมรวมไปถึงการเปลี่ยน โปรแกรมที่เราเขียนไปด้วยนั่นเองนะคะ คราวนี้มาถึงคำถามบ้างนะคะ นักเรียนจะเขียนโปรแกรมอย่างไรไม่ให้เกิดความผิดพลาด หรือถ้าเกิดความผิดพลาดก็ต้องให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ เราเนี่ยจะต้องเขียนโปรแกรมให้ ผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ หรือไม่ให้ผิดพลาดเลยก็ยิ่งดีนะคะ โดยวิธีการที่เราจะเขียนไม่ให้ผิดพลาดเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราก็ต้องมีการออกแบบไว้ล่วงหน้า พอออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาลองนึกถึงผลลัพธ์นะคะ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือเราอาจจะนำขั้นตอนนั้นไป เขียนโปรแกรมจริงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทดสอบโปรแกรม เมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะคะ พบว่า อัลกอริทึมนั้นหรือว่าการเขียนโปรแกรมนั้นมันผิดพลาด เราก็ต้องหาข้อผิดพลาดนั้นแล้วก็แก้ไขนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการ หาข้อผิดพลาดเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ ค่ะ คราวนี้มาถึงกิจกรรมที่เรียนจะต้องทำในเรื่องการเขียนโปรแกรมและก็การตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมนี้นะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องปฏิบัติตามวิธีดังต่อไปนี้นะคะ ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ให้นักเรียนเปิดเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกไปที่หมวดนักเรียนนะคะ แล้วก็เลือกไปที่คอร์สสามนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็น ตัวอย่างตาม ภาพนี้เลยนะคะ ในขั้นที่หนึ่งนักเรียนก็เลือกหมวดนักเรียนนะคะ เมื่อเข้าไปเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็เลือกไปที่หมวดนักเรียน จากนั้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน พอนักเรียนคลิกมาที่หมวดนักเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนเข้ามาเลือกคอร์สที่สามตามรูปนี้นะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สามเนี่ยให้นักเรียนเลือกหัวข้อที่เจ็ดนะคะ เรื่องผึ้งนะคะในหัวข้อเงื่อนไข แล้วคลิกเมาส์เลือกเป็นบทในบทเรียนลำดับที่หนึ่งดังภาพนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนของบทเรียนนี้ก็จะเป็นแบบฝึกคิดอัลกอริทึมสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขเพื่อให้ผึ้ง เดินไปรับน้ำหวานนั่นเองนะคะ จากภาพข้อสี่เนี่ยจะพบว่าผึ้งนะคะจะต้องเดินทางไปรับน้ำหวาน โดยเดินไปข้างหน้าสามครั้งนะคะ และตำแหน่งของดอกไม้นั้นเนี่ยมีเมฆบังอยู่นะคะทำให้ไม่รู้ว่า เป็นน้ำหวานจริงหรือไม่ ดังนั้นในการออกแบบอัลกอริทึมจะต้องให้ผึ้งเดินไปถึงจุดที่กำหนด แล้วตรวจสอบว่าถ้าน้ำถ้าน้ำหวาน ยังอยู่ที่ดอกไม้ ก็ให้ผึ้งเก็บน้ำหวานต่อไปนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นในกรอบนี้นะคะ มันก็จะมีกล่องเครื่องมือที่ให้นักเรียนเลือกใช้นะคะ ซึ่งในภาพเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีก้อนเมฆบังอยู่ทำให้เราไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะต้องสั่งให้ผึ้งเนี่ยเก็บน้ำหวานกี่ครั้งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงก้อนเมฆแล้วเนี่ยให้นักเรียนใช้คำสั่งเนี่ยนะคะบล็อกคำสั่งถ้า อยู่ที่ดอกไม้นะคะ ก็คือถ้ายังมีดอกไม้อยู่ ก็ให้ผึ้งเก็บน้ำหวานนะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้บล็อกคำสั่งเนี่ยต่อเข้าไปในนี้นะคะ แต่การต่อบล็อกคำสั่งเราจะต้องมาต่อในพื้นที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ครูแค่แสดงเส้นให้ดูว่านักเรียนจะต้องใช้บล็อกคำสั่งใดบ้างนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่นักเรียนจะต้องนำบล็อกคำสั่งไปต่อกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนนำบล็อกคำสั่งทำซ้ำนะคะ มาต่อกับบล็อกคำสั่งเมื่อเรียกใช้งานดังภาพนี้นะคะ และต่อจากนั้นค่ะ ในภาพถัดมาเนี่ยก็ให้นักเรียนใช้คำสั่งไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ มาใส่เข้าไปข้างในดังภาพนี้เลยนะคะ และในรูปถัดมานะคะ ก็ให้นักเรียนใช้บล็อกคำสั่งถ้าอยู่ที่ดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนเอาบล็อกคำสั่งนี้มาต่อเหมือนในภาพนี้นะคะ แล้วก็ในรูปถัดมานะคะ ให้นักเรียนใช้บล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวาน ต่อเข้าไปข้างในบล็อกคำสั่งถ้ายังอยู่ที่ดอกไม้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปในขั้นที่หกนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้นักเรียน กดไปที่ปุ่มเริ่ม นะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะแสดงการทำงานตาม คำสั่งที่นักเรียนได้ต่อหรือว่าเขียนเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในข้อที่เจ็ดเนี่ย ถ้าคลิกเมาส์ที่คำสั่งแสดงโค้ดนะคะ จะพบว่าหน้าจอจะแสดงรหัสคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของผึ้ง ซึ่งเป็นคำสั่งสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์นะคะ ซึ่งในข้อที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นขั้นของการถ้านักเรียนต้องการดู โค้ดหรือว่าคำสั่งจริงๆนะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกที่ปุ่มแสดงโค้ดตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะแสดงภาษา ที่นักเรียนต่อบล็อกคำสั่งเข้าไปนะคะ ว่าจริงๆแล้วภาษาที่ควบคุมการทำงานเนี่ยมันเป็นภาษาในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งภาษานี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาระดับสูงนะคะ แต่ว่า เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆ เขาก็เลยเปลี่ยนภาษาระดับสูงตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นบล็อกคำสั่งเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถฝึกเขียนโปรแกรมได้ง่ายนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกเขียนโปรแกรมกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ย เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหานะคะครูจะ ตั้งคำถามกับนักเรียนว่า ถ้านักเรียนเขียนโปรแกรมแล้วเกิดปัญหาโปรแกรมไม่ทำงานตามที่เราเขียน นักเรียนจะมีวิธีการตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมอย่างไร นะคะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยนะคะ การเขียนโปรแกรมเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดอาจทำได้โดยการ ทดลองตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละขั้นตอนนะคะ หรือว่าทีละคำสั่งนั่นเอง เมื่อพบจุดที่ทำงานไม่ถูกต้อง ก็ให้เราทำการแก้ไขจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราเขียนคำสั่งไปแล้ว เมื่อเราทำการทดสอบโปรแกรมนะคะ พบว่าโปรแกรมเนี่ยทำงานไม่ถูกต้องตามที่เราต้องการนะคะ เราอาจจะต้องมาตรวจสอบคำสั่งหรือว่า ขั้นตอนที่เรา เขียนลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ทีละคำสั่งทีละขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่าการทำงานในส่วนใดเนี่ยมันผิดพลาดนะคะ เมื่อเราเจอส่วนที่ผิดพลาดแล้ว เราก็จะต้องทำการแก้ไขส่วนนั้นให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างนะคะของการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ จากการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวาน จะต้องให้ผึ้งเดินไปข้างหน้าสองครั้ง แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นเดินไปข้างหน้าอีกสองครั้ง พร้อมทั้งตรวจสอบว่าตำแหน่งนั้น เป็นน้ำหวานหรือไม่ ถ้าใช่ให้เก็บน้ำหวานดังภาพอ่ะทีนี้เรามาดูภาพนี้นะคะ ก็คือในภาพนี้ เขาต้องการให้เราเขียนโปรแกรมเนี่ยให้ผึ้งเนี่ยค่ะเดินไปนะคะ แล้วก็ไปพอไปถึงจุดนี้ก็ให้ตรวจสอบว่า มี น้ำผึ้งไหมนะคะ มีดอกไม้ไหมนะคะ ถ้ามีดอกไม้เนี่ยก็ให้เราใช้คำสั่งเก็บดอกไม้นะคะผึ้งก็จะ อ่าขอโทษนะคะ เก็บน้ำหวานนะคะผึ้งก็จะทำการเก็บน้ำหวาน แต่ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นก้อนเมฆบังอยู่นะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่า เราจะต้องเก็บ ดอก เราจะต้องเก็บน้ำหวานเนี่ยกี่ครั้งนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามีดอกไม้อยู่ทั้งหมดกี่ดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้บล็อกคำสั่ง ถ้าอยู่ที่ดอกไม้นะคะ ก็ให้เก็บ เอ้ย ก็ให้เก็บน้ำหวานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพอเรามาเขียนบล็อกคำสั่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นดังภาพนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เรามาลองดูกันทีละคำสั่งกันเลยนะคะ เมื่อ เรียกใช้งานนะคะคำสั่งต่อมาก็จะทำซ้ำ สองครั้งทำซ้ำอะไรคะก็คือทำซ้ำคำสั่งที่อยู่ข้างในกรอบของบล็อกทำซ้ำนี่นะคะก็คือเดินไปข้างหน้าสองครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผึ้งก็จะเดิน มาช่องนี้เป็นครั้งที่หนึ่งมาช่องนี้เป็นครั้งที่สองนะคะพอมาหยุดอยู่ช่องนี้เนี่ย ผึ้งก็จะหยุดนะคะจากนั้นก็จะทำคำสั่งหันขวานะคะผึ้งก็จะหันหน้ามาฝั่งนี้นะคะจากนั้นเนี่ย ผึ้งก็จะเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งอ่ะผึ้งก็จะเดินมาที่ช่องนี้นะคะมาหยุดที่ช่องนี้ จากนั้นนะคะ ก็จะมีบล็อกคำสั่ง ทำซ้ำสองครั้งอีกนะคะ ทีนี้เนี่ย พอเข้ามาในบล็อกคำสั่งทำซ้ำแล้วนะคะมันก็จะมีบล็อกถ้าอยู่ที่ดอกไม้ก็ให้ทำคำสั่งนี้ซึ่งคำสั่งนี้ก็คือคำสั่งเก็บน้ำหวานนะคะฉะนั้นเนี่ยผึ้งก็จะตรวจสอบเลยค่ะว่าตรงนี้เนี่ย ยังเป็นดอกไม้อยู่ไหมนะคะถ้าเป็นดอกไม้ ผึ้งก็จะเก็บน้ำหวานนะคะพอเก็บไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะผึ้งก็จะตรวจสอบว่ายังมีดอกไม้อีกไหมถ้ายังมีดอกไม้อีกผึ้งก็จะเก็บน้ำหวานไปแบบเนี้ยนะคะจนกว่า จะไม่มีดอกไม้แล้วนะคะพอไม่มีดอกไม้แล้ว พอไม่มีดอกไม้แล้วนะคะผึ้งก็จะ หยุดเก็บน้ำหวานนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไงต่อคะ พอเก็บน้ำหวานเสร็จปุ๊บผึ้งก็จะหยุดอยู่แค่ช่องนี้คราวนี้เนี่ย นักเรียนคิดว่าเราจะพาผึ้งมาช่องนี้ได้ยังไง อ่านักเรียนลอง นึกดูนะคะตอนนี้โปรแกรมของเราเนี่ยทำงานยังไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการตรวจสอบการทำงานทีละขั้นตอนนะคะแล้วก็ แก้ไข บล็อกคำสั่งของเรานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตามนี้นะคะ ถ้าโปรแกรมที่เขียนขึ้นทำงานไม่ถูกต้อง อาจตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมโดยให้ผึ้งทำงานทีละคำสั่งโดยคลิกเมาส์ที่ปุ่ม เป็นขั้นตอนดังภาพนะคะทีนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าในขั้นตอนใดเนี่ยผึ้งทำงานผิดนะคะฉะนั้นเราจะมาดูคำสั่งทีละขั้นตอนนะคะโดยเราจะคลิกที่ปุ่ม เป็นขั้นตอนก็คือ โปรแกรมเนี่ยจะแสดงการทำงานทีละคำสั่งทีละคำสั่งไปเรื่อยๆนะคะเราก็คลิกไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมหรือว่าเราจะพบคำสั่งที่ผิดพลาดของโปรแกรมนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนพิจารณาทีละคำสั่งจนจบโปรแกรมหากพบตำแหน่งที่ผิดพลาด ให้เขียนโปรแกรมใหม่ซึ่งในกรณีนี้พบว่า ในการทำซ้ำ สองครั้งสุดท้ายผึ้งไม่ได้เดินไปข้างหน้าดังนั้นจะต้องแก้ไขโดยนำบล็อกคำสั่งไปข้างหน้า มาไว้ภายในบล็อกคำสั่งทำซ้ำนั่นเองอ่ะ พออ่านนี้นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะก็คือ นักเรียนจะเห็นว่า อ่า พอผึ้งเดินมาถึงช่องนี้แล้วและเก็บน้ำผึ้งจนครบแล้วผลปรากฏว่าไม่มีคำสั่งให้ผึ้งเนี่ยเดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะมาช่องนี้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผึ้งก็จะมาช่องนี้ไม่ได้พอมาช่องนี้ไม่ได้นะคะผึ้งก็จะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะฉะนั้น ในวิธีการแก้ไขนะคะให้เราเพิ่มบล็อกคำสั่งไปข้างหน้าอันนี้นะคะ เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะคะก่อนที่จะมีการ ก่อนที่จะมีการตรวจสอบว่ามีดอกไม้หรือไม่นะคะก็คือ เราจะ ย้าย คำสั่ง เดินไปข้างหน้าที่เคยอยู่ตรงนี้นะคะ ย้ายให้มาอยู่ข้างในนี้แทน นะคะเพื่อให้ พอมาเป็นคำสั่งนี้เนี่ยเราก็จะอ่านการทำงานได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวครูขอ เคลียร์ปากกาก่อนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการทำงานทีละขั้นตอนกันนะคะว่าการทำงานเนี่ยถูกต้องไหมนะคะคำสั่งแรกนะคะเมื่อเรียกใช้งานจากนั้นก็จะเป็นคำสั่งทำซ้ำสองครั้ง ซึ่งในการทำซ้ำสองครั้งก็คือเดินไปข้างหน้าสองครั้งผึ้งก็จะเดินมา ช่องนี้ครั้งที่หนึ่งเดินมาช่องนี้ เป็นครั้งที่สองจากนั้นนะคะผึ้งก็จะทำการ หันขวานะคะก็คือหันมาฝั่งนี้ จากนั้นค่ะ ก็จะมาถึงคำสั่งทำซ้ำสองครั้งอีกเหมือนกันนะคะซึ่งในคำสั่งทำซ้ำสองครั้งเนี่ยนะคะ คำสั่งแรกก็จะเป็นคำสั่งเดินมาข้างหน้าฉะนั้นผึ้งก็จะมาหยุดอยู่ ที่ช่องนี้นะคะพอผึ้งมาหยุดอยู่ช่องนี้แล้วคำสั่งต่อไปก็จะเป็นคำสั่งถ้าอยู่ที่ดอกไม้นะคะฉะนั้นผึ้งก็จะทำการตรวจสอบแล้วว่าช่องนี้มีดอกไม้ไหมนะคะซึ่งถ้ามีดอกไม้ผึ้งก็จะทำคำสั่งนี้นะคะเก็บน้ำหวานนั่นเองคราวนี้ พอเก็บน้ำหวานเสร็จไปหนึ่งรอบแล้วผึ้งก็จะตรวจสอบอีกว่า ในช่องนี้เนี่ยยังมีดอกไม้อีกหรือไม่ ถ้าหากว่ายังมีดอกไม้อยู่นะคะผึ้งก็จะเก็บน้ำหวานฉะนั้นผึ้งก็จะเก็บและก็ตรวจสอบจนช่องนี้เนี่ยไม่มีดอกไม้แล้วนะคะพอไม่มีดอกไม้การทำงาน ของ การเก็บน้ำหวานนี้ก็จะหยุดนะคะพอหยุดเนี่ยผึ้งก็จะมาทำ คำสั่งทำซ้ำเนี่ยเป็นครั้งที่สองนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ทำรอบแรกไปแล้วนะคะในรอบที่สองเนี่ยผึ้งก็จะกลับมาทำคำสั่ง ไปข้างหน้าอีกนะคะซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ผึ้งอยู่ที่ช่องนี้ถูกไหมคะคราวนี้พอเดินมาข้างหน้าปุ๊บผึ้งก็จะย้ายมา อยู่ช่องนี้นะคะพอผึ้งย้ายมาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ผึ้งก็จะมาทำคำสั่งถ้าอยู่ที่ดอกไม้อีกฉะนั้นผึ้งก็จะตรวจสอบว่าตรงนี้มีดอกไม้อีกหรือไม่ถ้ามีดอกไม้อีกนะคะผึ้งก็จะมาทำการเก็บน้ำหวานอีก ก็จะตรวจสอบและเก็บน้ำหวานจน หมดในช่องนี้นะคะเมื่อหมดแล้วก็จะจบการทำงานนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูข้างล่างนี้นะคะ การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมต้องใช้ประสบการณ์ แต่เราอาจฝึกสิ่งเหล่านี้ได้โดยการช่วยหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมของผู้อื่น ซึ่งจะเป็นการพัฒนาทักษะในการหาสาเหตุของปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดเนี่ยนักเรียนอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์หรือว่า ความชำนาญนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะต้อง ฝึกฝนการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดให้บ่อยขึ้น ให้มีปัญหาที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ นักเรียนจึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำโปรแกรมครบทุก บทแล้วนะคะ จนจบบทเรียนแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนมาทำใบงานที่ สองจุดสอง เรื่องการเขียนและตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ก็คือให้นักเรียนมาบันทึกผลการประเมิน การทำกิจกรรมของเรานะคะ เรื่องการเขียนโปรแกรมแล้วก็ตรวจสอบหาข้อผิดพลาดนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยอ่าน โจทย์ในแต่ละข้อนะคะ แล้วบันทึกผลตามความเป็นจริงที่เรียนทำได้นะคะ อย่างเช่นข้อแรกเนี่ยนะคะ การเปิดเข้าสู่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ในการเขียนโปรแกรมได้หรือไม่ ถ้านักเรียนเปิดได้นะคะ นักเรียนก็ติ๊กในช่องคำว่าได้ แต่ถ้านักเรียนเปิดไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ติ๊กที่ช่องว่าคำว่าไม่ได้นะคะ แล้วก็ทำไปแบบนี้นะคะ ตามติ๊กตามการทำงานของนักเรียนนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำใบงานนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเซฟ แล้วก็ส่งเข้ามาในเว็บไซต์ ตามหัวข้อส่งใบงานที่ สองจุดสอง นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนเรื่องการเขียนโปรแกรม แล้วก็การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำกิจกรรม และก็สามารถทำใบงานส่งมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ